ำการจะอยู่บทที่แปดเนาะ กระดาษทำการคืออะไรนะคะ หน้า สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ กระดาษทำการนะคะ worksheet นะคะ เป็นกระดาษนะคะที่เขาจัดทำขึ้นนะคะ เพื่อเป็นเครื่องมือช่วยให้พวกเราเนี่ยทำงบการเงินได้ง่ายขึ้น สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ รูปร่างหน้าตาของมัน หก ช่อง มันก็จะมีแต่ละช่องเห็นไหมคะ ช่องของเอ่อกระดาษทำการ หก ช่องนะคะ มีแค่ สาม ช่อง มีงบทดลองนะคะ ซึ่งมันจะแบ่งเป็นเดบิตเครดิตนะคะ ก็เป็นงบทดลองก็เป็น หนึ่ง สอง นะคะ งบกำไรขาดทุนก็เดบิตเครดิตนะคะ ก็เป็น สาม สี่ งบแสดงฐานะทางการเงินนะคะ ก็ ห้า หก เห็นไหมคะ ก็เขาก็เลยเรียกว่า หก ช่อง แต่ของพวกหนูอ่ะ ในหนังสือพวกเรามันจะเป็น แปด ช่อง แปด ช่องนะคะ มันจะมีอีกช่องนึงเพิ่มเข้ามานะคะ ก็คือช่องที่จะเป็นก่อน ก่อนช่องงบกำไรขาดทุนตรงนี้นะคะ นักศึกษาจะต้อง เนี่ย เอ่อ นักศึกษาจะต้องทำอีกช่องนึงขึ้นมานะคะ ก็คือเป็นช่องงบอะไรคะ อ๋อย มัน มันไม่อันนี้ให้ครูนะ เป็นช่องงบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ รายการปรับปรุงอะค่ะ รายการปรับปรุงมันก็จะแบ่งออกเป็นเดบิตกับเครดิตอีกนะคะ แต่ตอนนี้หนูเอาแบบ เอาง่ายๆก่อนนะ ครูสอนง่ายๆก่อน สอนง่ายไปยากนะคะ เอ้ย เออ ถูกแล้ว สอนจากง่ายไปยากนะคะ อ่ะ เอ่อ พอเวลาเราทำงบทดลองก็คือไอ้บทเมื่อกี้นี้ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนาะ เนี่ย ที่ครูพาพวกเราทำงบทดลองตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ เราก็แค่ copy ตรงนี้ค่ะ copy งบทดลองตรงนี้นะคะ มาทำในกระดาษทำการนะคะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม ช่องแรกตรงนี้นะคะ จะเป็นชื่อบัญชี ในงบทดลองที่เราทำไว้อะ ยอดเท่าไหร่ หนูก็ไป copy มาทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วเลขที่บัญชีเท่าไหร่ก็ไป copy มาเลย เดบิตเครดิต ก๊อปมาทั้งหมด ยอดรวมก็มาทั้งหมดเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ช่องต่อมามันจะเป็นช่องงบกำไรขาดทุนนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นงบการเงินแล้วนะคะ งบกำไรขาดทุนกับงบแสดงฐานะทางการเงินตรงนี้นะ เป็นสองงบนี้เราเรียกว่างบการเงิน เห็นไหมคะ กระดาษทำการทำขึ้นมาเพื่อช่วยให้เราจัดทำงบการเงินได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูต่อเลย ในงบกำไรขาดทุนเห็นไหมครูสังเกตนะ ครูจะเขียนไว้ให้ว่าในในงบนี้จะมีบัญชีอยู่แค่สองหมวดนะคะ ก็คือหมวดที่สี่กับห้า เห็นไหมคะ ง่ายมากเลยค่ะ หนูก็ไปดูเลขที่บัญชีตรงนี้นะคะ ไหนที่ขึ้นต้นด้วยเลขสี่ ก็คือมันต้องอยู่ในงบนี้ โอเคไหมคะ อันไหนขึ้นต้นด้วยเลขห้า มันก็ต้องอยู่ในงบนี้ค่ะ หลักการทำง่ายมากเลย ในงบทดลองนะคะ หมายเลขสี่นะคะ สี่ศูนย์หนึ่ง เลขที่บัญชีนี้ ในงบทดลองมันอยู่ด้านไหน เวลาเราเอามาทำงบกำไรขาดทุน เราก็ดึงมาใส่ช่องนั้น ด้านนั้นเท่านั้นเอง จบแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ โอเคไหมเนี่ย
โอเคครับ
ดีค่ะ
อ่ะ ดู ดู อ่า เลขห้านะคะ บัญชีหมวดที่ห้านะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ ในงบทดลองมันอยู่ด้านเดบิตใช่ไหมคะ เราก็เอามาใส่ไว้ในช่องงบกำไรขาดทุนนะคะ อยู่ด้านเดบิตเหมือนกันเห็นไหมคะ เสร็จแล้วนักศึกษาก็รวมยอดลงมาค่ะ รวมยอดลงมานะคะ สองด้าน เท่ากันไหมคะ สองด้าน
เท่ากันครับ
เนี่ย เนี่ย สองด้านตรงนี้ค่ะ
ไม่เท่ากัน
บรรทัด
ไม่เท่าครับ
บรรทัดที่เป็นยอดรวมตรงนี้ไม่เท่ากัน นักศึกษาก็มาดูว่าเปรียบเทียบกันระหว่างยอดรวมรายได้กับยอดรวมค่าใช้จ่ายอันไหนมากกว่ากันคะ
รายได้
ค่าใช้จ่ายครับ
ด้านเดด้านเดบิตจะเป็นยอดรวมของค่าใช้จ่ายนะคะเนี่ยสามหมื่นห้าพัน สองพันห้าร้อย เจ็ดพันห้าร้อย แปดร้อย สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตรงเนี้ยมันเป็นของหมวดที่ห้านะคะค่าพาหนะค่าเอ่อเช่าค่าสาธารณูปโภคอันนี้ค่ะเป็นค่าสาธารณูปโภคนะคะขี้เกียจพิมพ์นะคะพิมพ์แค่คำว่าค่าสานะคะค่าใช้จ่ายอื่นค่าเงินเดือนนะคะรวมยอดมาได้ค่าใช้จ่ายรวมทั้งหมดคือ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะคะส่วนด้านเครดิตตัวนี้ค่ะ ห้าหมื่นเก้าพัน ถ้าเราไล่ย้อนกลับไปดูชื่อบัญชีมันก็คือรายได้รายได้มีอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย นะคะสรุปแล้วข้อนี้นะคะค่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้แสดงว่าเรามีกำไรหรือขาดทุนคะ
ขาดทุนครับ
ขาดทุนค่ะ
ขาดทุนเพราะฉะนั้นถ้ามันขาดทุนนะคะนักศึกษาจะต้องมาเขียนคำว่าขาดทุนสุทธิไว้ในช่องชื่อบัญชีตรงนี้ด้วยนะคะขาดทุนสุทธินะคะเสร็จแล้วจับสองด้านลบกันค่ะลบกันเสร็จแล้วนะผลต่างเอาไปใส่ด้านที่มียอดรวมน้อยกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ลบ ห้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ก็จะได้ยอดเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เขียนไว้ตรงที่มียอดรวมน้อยกว่าก็คือฝั่ง ฝั่งรายได้นะคะด้านเครดิตตรงนี้นะคะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เสร็จแล้วนักศึกษารวมยอดอีกครั้งหนึ่งสองด้านจะต้องเท่ากันนะคะอ่ะจบอันนี้คืองบกำไรขาดทุนนะคะ step ต่อไปนะคะก็คือจะเป็นงบแสดงฐานะทางการเงินนะคะในงบนี้ครูก็จะวงเล็บไว้ให้อีกนะคะว่ามันมีบัญชีอยู่แค่สองหมวดเห็นไหมคะก็คือหมวดที่หนึ่ง สองและสามค่ะ หนูก็ไปดูเลขที่บัญชีตรงนี้เลยนะคะถ้าขึ้นต้นด้วยหนึ่ง สองและสามเอามาลงในงบแสดงฐานะทางการเงินทั้งหมดเลยหลักการทำเหมือนกันค่ะ ชื่อบัญชี เงินสดในงบทดลองมันอยู่ด้านไหนเวลาเอามาทำในงบแสดงฐานะทางการเงินก็เอาใส่ด้านนั้นค่ะเห็นไหมคะ ครูก็ไปก๊อปปี้มาวางเฉยๆค่ะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วครูก็รวมยอดมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ยอดสองด้านเป็นไงคะ ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันค่ะ
นักศึกษาต้องจับสองด้านลบกันค่ะอ่าลบกันให้หน่อยค่ะสินทรัพย์รวมได้เท่ากับ สองแสนแปดหมื่นแปดพัน หนี้สินกับส่วนของเจ้าของรวมได้เท่ากับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย ต้องทำสองด้านให้มัน เท่ากัน
เท่ากัน
ใช่ไหมคะอ่ะ ลบกันแล้วต่างเท่าไหร่คะ
เดบิตครับ
ต่างเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
เห็นไหมถึงแม้ว่ามันจะเป็นคนละช่องกันแต่คนละตัวเลขกันแต่เวลาที่หนูจับสองด้านลบกันแล้วนะคะ มันจะต้องได้ยอดเท่ากันโอเคไหม
ครับ
สงสัยไหม ข้อนี้มีกำไรหรือขาดทุนนะคะ
ขาดทุนครับ
ขาดทุนทำให้ทุนเพิ่มหรือลดคะ
ลดครับ
ลดค่ะ
ทุนลดทุนลดต้องลดด้านไหนคะ
เดบิตครับ
เครดิต
เห็นไหมคะผลต่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เนี้ยมันเป็นขาดทุนมันก็เลยต้องมาอยู่ด้านเดบิตในฝั่งของสินทรัพย์เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนักศึกษาก็รวมยอดอีกครั้งหนึ่งค่ะสองด้านต้องเป็นไงกันคะ
เท่ากันครับ
เท่ากันแค่นี้ค่ะจบแล้วค่ะกระดาษทำการหกช่องแต่ว่านี้มันง่ายนะคะเพราะว่าหนูจะต้องมีแต่ว่าพวกหนูอ่ะมันเป็น advance นะต้องเรียนมากกว่าเขาหน่อยนะหนูต้องเรียนแปดช่องนะคะแต่วันนี้หนูเอาหกช่องไปก่อน แต่ที่จริงมันจะต้องมีอีกช่องหนึ่งนะคะแทรกก่อนจะอยู่ตรงงบกำไรขาดทุนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็น ช่อง เอ่อ
รายการปรับปรุงไหม
รายรายการปรับปรุงนะคะ อยู่ที่หน้าสองห้าสองนะคะสองห้าสองในหนังสือพวกเราเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
จะทำได้ก็ต่อเมื่อหนูต้องได้เรียนบทที่เจ็ดก่อนนะคะ จะเอาไหมวันนี้นะ เอาก็ได้นะครูสอนได้นะคะ แต่พวกหนูจะไหวหรือเปล่า พอแล้วเนาะเดี๋ยวพวกหนูไม่ไหว เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวค่อยสอนในวัน อาทิตย์หน้าอุ้ยมีเวลาสอนอาทิตย์เดียว อาทิตย์ต่อไปไม่อยู่ทำไงดี มันต้องจบนะเนี่ย อัดเลยได้ไหม สอนเผื่ออาทิตย์ที่สิบเอ็ดได้ไหมอ่ะ อาทิตย์ที่สิบเอ็ดไม่อยู่อ่ะครูติดไปสอบอะค่ะนักศึกษาคะ อาจจะมอบหมายงานสอนไปก่อนล่วงหน้าแล้วค่อยทำแบบฝึกหัดวันนั้น
พักครึ่งชั่วโมงได้ไหมคะ
ตอนนี้เหรอ คนอื่นว่าไง
พักค่ะอาจารย์
เจ็ดเจอกันอีกทีกี่โมงคะ สิบแปดเหรอ ให้หนึ่งชั่วโมงเลยอะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ให้ถึงสิบแปด สิบแปดนาฬิกาเจอกันนะคะ เอ่อ สิบแปดนาฬิกานี่เดี๋ยวครูจะสอนบทที่เจ็ดนะคะรายการปรับปรุงค่อนข้างที่จะซับซ้อนนิดนึงนะคะ นักศึกษาต้องพยายามทำความเข้าใจนะคะ บทนี้ นะบทที่เจ็ด เท่าที่สอนมาเขาจะบอกว่ายาก แต่ครูชอบครูว่ามันสนุกดีนะคะ คิดนิดนึงนะคะ ไม่นิดนึงแหละเยอะอยู่นะคะอ่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนึงนะคะ สิบแปดนาฬิกานะคะ ตอนนี้พักเสียงก่อนหนึ่งชั่วโมงนะคะ โอเค เดี๋ยวค่อยเจอกันนะคะ อันนี้ให้แคปหน้าจอให้ไหมเนี่ย
แคปค่ะอาจารย์
อาจารย์คะหนูยังไม่ได้เช็คชื่อเลยค่ะ
อ่า แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เดี๋ยวขอแคปหน้าจอนี้ให้ก่อน เรายังเหลืองบการเงินอีกนะคะ พอเราทำกระดาษทำการเสร็จแล้วต่อไปมันจะเป็นทำงบการเงินนะคะ อุ้ยสนุกนะคะเรียนบัญชี บัญชีมันไม่ยากนะคะ แค่มันเยอะ หรือเปล่า <laughs> ยากไหมคะที่เรียนมา
ยากค่ะ
มันมันไม่ยากค่ะ ถ้าพวกเราเข้าใจเอาแบบนี้เนาะ แล้วก็มันเยอะนะคะ มันจะเป็น step ของมันนะคะหนึ่งเจอรายการค้า วิเคราะห์รายการค้า วิเคราะห์รายการค้าเสร็จบันทึกในสมุดรายวันทำสมุดรายวันเสร็จ step ต่อไปหนูทำแยกประเภททำแยกประเภทเสร็จหนูหายอดคงเหลือดินสอดำหายอดคงเหลือดินสอดำได้เสร็จหนูทำงบทดลองทำงบทดลองเสร็จหนูทำกระดาษทำการเหมือนที่ครูสอนวันนี้ค่ะนะคะ มันจะเป็น step ของมันไปเรื่อยๆค่ะ แบบนี้ โอเคนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกที สิบแปดนาฬิกาค่ะ โอเค
ค่ะ
จ้า พักเบรกจ้า
ครูคะเช็คชื่อให้หน่อย
อ่าอ่าอ่าว่ามาว่ามา
พัชนิดาเกิดสว่างกลุ่มสองค่ะ
เลขที่ค่ะ
วันนั้นหนูไม่รู้เลขที่เท่าไหร่ของครู
กนกดาวไพศาลกลุ่มสองค่ะเลขที่สาม
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้เพื่อนชื่ออะไรนะคะ
พัชนิดาเกิดสว่างค่ะ
เออสี่สิบเอ็ดนะคะ
อาจารย์วันเพ็ญด้วยค่ะ
พัช พัชนิดา หนูเลขที่สี่สิบเอ็ดนะลูก วันเพ็ญ
กนกดาวค่ะ
วันเพ็ญเท่าไหร่เลขที่
วันเพ็ญกลุ่มวันเพ็ญกลุ่มสองเลขที่แปดค่ะ
โอเคค่ะ
กนกดาวกลุ่มสองเลขที่สามสิบสี่ค่ะ
โอเคค่ะ
นฤมลกลุ่มสองค่ะ
วาสนา ค่ะ
สิบสาม
อ่ะอ่ะขอทีละคนนะคะ
วาสนากลุ่มสองค่ะ วาสนา
วาสนา วาสนาเลขที่สามนะคะ
ค่ะ
นฤมลอยู่กลุ่มสองค่ะ เลขที่สามสิบสามค่ะ